เปื่อนๆเข้าไปกราบพระในโบสถ์กันนะเจ้า ตีวัดพระธาตุปูแจนะเจ้า ไปกันเลยเจ้า โบสถ์งามมากเลยเดี๋ยวก่อนจะไป ampai จะปาวนดูดูบริเวณโบสถ์กันเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบพระตันไหนเนาะ นี่เลยเจ้าบริเวณโบสถ์ของพระธาตุปอจิปูเจนะเจ้าเนาะ ปูแจนะพระธาตุปูแจ โบสถ์งามขนาดเลยดู ว้าว <laughs> ฮะงามขนาด งามแต่งามว่า งามแต่งามว่า พระธาตุปูแจ อันนี้บริเวณโบสถ์นะเจ้า แล้วก็ ampai ก็จะรวดให้ดูอ่าพระธาตุตัวนะเจ้าพระธาตุก็งามตัวนะเจ้าเนาะเราสามารถมากราบไหว้ได้นะเจ้าสำหรับพระธาตุนะเจ้าเนาะ นี่วนดูพระธาตุตัวแล้วก็วนดูอ่าโบสถ์สวยงามตีเมืองแปร่นะเจ้าทุกคน อือหือท้องฟ้าก็สวยงามพร้อมนะเจ้า นี่ดูด้านหลังของโบสถ์นะเจ้าเนาะ โบสถ์ด้านหลังของโบสถ์ไปเลยทีนี้เราจะเข้าไปด้านหน้านะเจ้าเนาะ เราจะเข้าไปด้านหน้าเพื่อที่จะเข้าไปกราบขอพรในโบสถ์นะเจ้า ชมบริเวณรอบโบสถ์ก่อน งามมากเลยนะเจ้าเนาะทุกคนค่ะ สุดสวยสุดสวยที่สุด นี่ชมบริเวณด้านนอกก่อนที่จะเข้าด้านด้านในโบสถ์นะเนาะ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก งามขนาดเลยเจ้า เหมาะแก่ เหมาะแก่ท่านไหนที่มีโอกาสก็แวะมาได้นะเจ้าตีเมืองแปรของเฮานะเจ้าเนาะ ตีเมืองแปรนะเจ้าบ่ได้ลืมนะเจ้าเนาะเมืองแปรเป็นเมืองตีน่าแอวน่าอยู่แต่พ่อม ว้าว เข้าไปเลยเจ้าเฮาเข้าไปตั้งไหนเนาะ เข้าไปกราบขอพรอ่า ในโบสถ์นะเจ้าเนาะนะนี่ภายภายในโบสถ์นะเจ้าเนาะ ภายในโบสถ์ภายในโบสถ์ไปกันเลยกราบไหว้ขอพรนะเจ้าเนาะ บริเวณในโบสถ์นะเจ้า นี่เลยเจ้า บริเวณในโบสถ์เจ้าเนาะ เราก็จะไปไหว้ขอพรกันค่ะ ampai จะเข้าไปกราบขอพรกันเนาะ เจ้า โอเคนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย